คำว่าเติบโตอ่ะ มันโคตรยากเพราะมันเหงาเหงาเพราะอะไรครับไอ้เติบโตมันคือออกจากโต๊ะกินข้าวที่เรารู้ว่า ไม่ใช่สำหรับเราแต่เรายังไม่มีศักยภาพเพียงพอในการเข้าโต๊ะกินข้าวใหม่ การรักตัวเองที่ดีตรงตัวตรงตัวตรงตัวที่สุดนะ
อืม
ไม่ใช่ไปเที่ยวรอบโลกไม่ใช่ไปหาชายหาดไม่ใช่ไปสปาไม่ใช่ไปนวดหรือว่าไปกินเหล้ากับเพื่อนไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่รักตัวเองรักตัวเองที่ตรงตัวที่สุดตรงตัวที่สุดที่สุดเลยนะคือวินัย
อืม
เพราะวินัยมันคือสงสารตัวเองในอดีตและรักตัวเองในอนาคต
อืม
สงสารตัวเองในอดีตคืออะไรครับเฮ้ยทำมาตั้งนานแล้ว คุณจะยอมแพ้วันนี้เหรอจำไม่ได้วันที่คุณร้องไห้ จำไม่ได้เหรอวันที่คุณทะเลาะกับพ่อจำไม่ได้ที่วันนั้นคุณเลิกกับแฟนจำไม่ได้ที่วันนั้นคุณขายบ้านมาเพื่อสิ่งนี้เหรอจำไม่ได้ที่วันนั้นคุณเลือกที่จะเลิกคบเพื่อนเพื่อสิ่งนี้เหรอแล้ววันนี้นะคุณจะยอมแพ้วันนี้เหรอ สงสารตัวเองในอดีต รักตัวเองในอนาคตคือเฮ้ยเราอยากถึงจุดนี้นะอย่ายอมแพ้นะเว้ยเราอยากถึงจุดนี้นะอยู่ทำมันให้ได้นะเว้ย
อืม
นี่คือสิ่งที่เราอยากทำจริงๆการมีวินัยคือทำในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำวันนี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ตัวเองอยากที่จะได้ในอนาคต
อา
และไม่ยอมแพ้เพราะว่าสงสารตัวเองในอดีตถ้าอยู่ตื่นมาทุกวันอะแล้วอยู่ทำมันทุกวันอะนี่คือการบ่งบอกว่าอยู่รักเป้าหมายของตัวเองจริงๆและอยู่รักตัวเองจริงๆจำคำนี้ของผมได้ไว้นะครับผมว่าสิ่งที่ จะเปลี่ยนชีวิตคุณครับ จุดมุ่งหมายของคุณไม่ใช่ว่าพยายามที่จะตัดสินใจเยอะๆในทุกวันผมว่าในวันวันหนึ่งอ่ะมันมีแค่2การตัดสินใจอ่ะที่มันสำคัญมากๆในชีวิตคุณ ทุกวัน แต่คุณต้องมีศักยภาพมากๆวันนั้นคุณต้องนอนพอ
อืมใช่ใช่
ที่ make sure ว่าคุณสามารถตัดสินใจได้ดีที่สุดใน2ตัดสินใจนี้คุณต้องนอนพอถ้าคุณปวดหลังอยู่อย่างเงี้ยคุณตัดสินใจได้เหรอ
อืม
ถ้าคุณทะเลาะกับภรรยาอยู่อย่างเงี้ย คุณตัดสินใจได้เหรอ ถ้าคุณไม่มีความมั่นใจห่อหลังมาอย่างเงี้ย มีความมั่นใจเหรอ ถ้าคุณไม่เล่นขาเลยปวดขาต้องยืดขาตึงขาตลอดเวลาคุณตัดสินใจดีเหรอ so ผมว่าคุณต้องดูแลสุขภาพโดยเฉพาะการนอนจริงๆออกกำลังกายนะ
อืม
สำคัญนะแต่สำคัญกว่าออกกำลังกายนะคือนอน คือคุณต้องพักไอ้เนี่ยไอ้นี้ให้ได้อะ โต๊ะกินข้าวคุณอะโคตรสำคัญเลย ผมไม่ได้บอกให้คุณเลิกคบเพื่อนคุณนะ แต่ผมอยากให้คุณกองเพื่อนคุณนิดนึง ถ้าโต๊ะกินข้าวนี้มีแต่พนักงานเนี่ย มนุษย์เงินเดือน แล้วคุณบอกว่า โหผมอยากจะเริ่มทำธุรกิจว่ะเพื่อน แม่งดูส่งความส่งด่วนแล้วไฟแรงอยากทำว่ะเพื่อน เพื่อนก็จะบอกว่าเอาเหรอเพื่อนโห ความเสี่ยงเยอะนะเดี๋ยวเจ๊งนะเพื่อน โอ้แบบเนี่ยตอนนี้ก็มีบ้านอยู่แล้วนี่ ก็สบายสบายดีกว่าเพื่อนอย่าทำงานเลย เนี่ยโต๊ะกินข้าวพนักงานประจำ แต่โต๊ะกินข้าวที่ผู้ประกอบการอ่ะเขาจะบอกว่า ไอเดียนี้ยังไม่ครบนะเคยคิดมุมนี้ยังเฮ้ยไอเคยทำอันนี้แต่ว่ามันพลาด แต่ว่าถ้าไอทำอีกใหม่อีกรอบหนึ่งไอทำแบบนี้เฮ้ยทำอันนี้ใช่ป่ะไอเพื่อนคนหนึ่งที่ไอจะแนะนำคุณ โต๊ะหนึ่งมีแต่ข้อจำกัด โต๊ะมึงมีแต่โอกาส นั่นแหละสังคม คนที่หาเงินมาเองอ่ะไม่กลัวจนนะเพราะ I รู้ว่า I มีความพยายาม I กลับมาได้เหมือนเดิมโอเค I อาจจะต้องการเวลาอาจจะต้อง10ปี15ปีแต่ I กลับมาเหมือนเดิมแน่ๆเพราะสุดท้ายอนาคตมัน ยังไงหุ้นก็ขึ้น right ถ้า I เก่งขึ้นหาเงินได้มากขึ้นค่าใช้จ่ายคุม รายได้เพิ่มขึ้นค่าใช้จ่ายไม่เพิ่มขึ้น ซื้อรถได้แต่ไม่ซื้อรถซื้อบ้านได้แต่ไม่ซื้อบ้าน ค่าใช้จ่ายคุมเหมือนเดิมรายได้เพิ่มขึ้นรายได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเอาตรงเนี้ยลงทุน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 อนาคตดีขึ้นอนาคตดีขึ้นกูอยากให้หูรวย สงสารตัวเองไม่ประโยชน์ครับ อย่าให้ค่าความรู้สึกตัวเองมากเกินไป คุณภาพชีวิตที่ดีคืออะไรคือเราทำงานหนักมากๆวันนี้เพื่อสบายทั้งชีวิต ผมอยากให้คุณขยายชีวิตมากขึ้นอ่ะ มากขึ้นในที่นี้คือมองชีวิตกว้างขึ้นครับ อย่ามองชีวิตเป็นวันหรือสัปดาห์มองชีวิตเป็นชีวิตอ่ะ20กว่านี่ยังไม่ถึง20เลย ทำงานหนักที่สุด7ปีข้างหน้าเพื่อสบายทั้งชีวิต That's work life balance. That's work life balance.
ไม่มีรวยเร็วครับ If you want to be rich แปลว่าคุณต้องรู้มากคนอื่น คุณต้องทำมากคนอื่น คนที่รวยไม่ได้มีแค่คนครับ คุณมองรอบข้างคนสิ พันคนร้อยคนแสนคนเนี่ยรอบข้างคนเนี่ยคุณดูมหาลัยสิ คนที่ทุกคนที่รับปริญญา ทุกคนอยากรวยหมด ทุกคนอยากสำเร็จ ทุกคนอยากซื้อเฟอร์รารี่ ทุกคนอยากได้บ้านหลังใหญ่ แต่คนรวยเป็นคนส่วนน้อยว่ะ และทำไมเค้กก้อนนี้ต้องเป็นของคุณอะ ทำไมคุณถึงคู่ควรกับเค้กก้อนนี้เค้กมันมีแค่นิดเดียว
ทำไมเราถึงจะได้
คนเยอะแยะมากมายอยากได้เค้กก้อนนี้ทำไมต้องเป็นคุณด้วยคุณเก่งกว่าคนอื่นยังไง คุณสามารถทำอะไรที่คนอื่นทำไม่ได้ ผมที่อยากจะบอกเด็กรุ่นใหม่ตลอดเวลาทำสิ่งที่ยาก ยิ่งยากยิ่งดี ถ้าคุณทำไป 2-3 ปีแม่งยังไม่ถึงไหนเลย โคตรยาก เกาหัวแม่งคิดไม่ออกดีมาก Keep on doing it ยิ่งยากยิ่งดีทำไมรู้ป่ะ เพราะไอ้จุดที่มันยากมากอะ ไม่ใช่แค่เก่งขึ้น ไอ้จุดที่มันยากมากๆอะไอ้จุดที่แบบแม่งทำไปหลายปีแม่งไม่ได้ผลอะจุดนี้แหละ ส่วนใหญ่เขายอมแพ้กันตรงนี้แหละ สุดท้ายมันยากมากๆแต่คุณยังยอมทำอะ มึงแม่งบ้าเว้ยแล้วคนบ้าคือคนส่วนน้อย
วันที่คุณรับ ใบรับปริญญาของคุณอะ ทุกคนก็รับเหมือนกันคุณโดดเด่นยังไง สุดท้ายคุณอยากจะโดดเด่นอยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญแปลว่าคุณรู้ในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะ มันแปลว่ามันมาจากสิ่งที่คุณทำนอกห้องเรียน ไม่ได้มาจาก chapter 1 chapter 2เอ้ยอ่านหมดสัก7 chapter นี่ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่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  ผู้เชี่ยวชาญคือคุณต้องเอาความรู้ ลองทำในชีวิตจริงและดูว่ามัน work หรือไม่ work. That's the most important thing. ผู้เชี่ยวชาญต้องพลาดมากกว่าคนอื่นครับแล้วทำไมผู้เชี่ยวชาญถึงรู้มากกว่าคนอื่นล่ะเพราะเขาพลาดมากกว่าคุณ วิธีในการเก่งขึ้นมีแค่วิธีเดียวครับ คือพลาดมากกว่าคนอื่น ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าผมเก่งกว่าคุณไหมเพราะผมเป็นเพราะผมพลาดมากกว่าคุณ
คนเก่งจะไม่พลาดรอบสองครับ แต่ที่สำคัญคุณต้องพลาดก่อน และคุณต้องรู้ว่าคุณพลาดอะไร และทำใหม่อีกรอบนึงคือคุณจะไม่พลาดเหมือนเดิมรอบสอง
พี่พลาดอะไรไปบ้างครับตอนนั้น
คุณพลาด7คอนเทนต์อย่างเงี้ย คุณต้องรู้ว่าอันไหน work ที่สุด อันไหนไม่ work อันไหนไม่ work ก็อย่าทำอีก อันไหน work ก็ทำต่อไปแล้วทำดีขึ้น ถ้าคุณ เตือนสติตัวเองตลอดเวลาว่าตัวเองจะไม่พลาดรอบสองคุณจะโคตรเก่งเลย แต่หลายๆคนที่เป็นคนมาตรฐานคือ พลาดยังไม่รู้ว่าตัวเองพลาด พลาดยังทำต่อไป รู้อยู่แล้วว่าทำแบบนี้ไม่เหมือน จะไม่ work แต่ก็ยังทำต่อไป คนมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละครับ ที่จะทำแบบเดิมแต่คาดหวังผลที่แตกต่าง นี่มีแต่คนโง่ที่คิดอย่างนั้น
เข้าใจถูกไหมคะ
พวก มันต้องเหนื่อยอยู่แล้วเว้ย you อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตใช่ไหม มันต้องเหนื่อยนะเว้ย มันต้องเหนื่อยนะครับผม วันนี้ผมจะไม่ขึ้นเวทีบอกคุณว่าคุณสามารถสำเร็จได้เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องเหนื่อย I'm not gonna be that person. I'm gonna tell you ถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต ย้ายชีวิตตัวเองไม่เหมือนเดิม อยากเป็นหัวแถว อยากเป็นที่หนึ่ง you ต้องเหนื่อย you ต้องแลก เหนื่อยแน่ๆ
อยากเก็บเงินใช่ไหมไม่ต้อง plan หรอก New Year ไม่ต้อง plan หรอกคริสต์มาสแปลว่าอะไรแปลว่ามันไม่ใช่เวลาในการไปญี่ปุ่น ซื้อของขวัญดินเนอร์แพงๆ มันคือโอกาสในการเก็บเงิน ลองจินตนาการนะพอทุกคนคือผู้บริโภคในช่วงเวลานี้สมมติทุกคนมีเงินเท่านี้ 99 คนเนี่ยใช้เงินช่วงเวลานี้ แต่คุณเลือกที่จะเก็บเงิน หรือหาเงินด้วย คุณมีโอกาสที่โดดเด่น ผมบอกเลยว่าคริสต์มาส New Year Valentine มันคือกลยุทธ์ทางการตลาด อย่าหลงกลมัน ช่วงเวลาคริสต์มาสอาหารแพงขึ้น และอาหารมี set cost มีเหตุผลในการซื้อของขวัญ ตั๋วเครื่องบินแพงขึ้น โรงแรมมันแพงขึ้น ท่องเที่ยวมันแพงขึ้น และคุณพยายามที่จะใช้จ่ายในช่วงเวลาที่มันแพงที่สุดนั่นนะอยากสำเร็จไม่ใช่เหรอ New Year New Me ไม่ใช่เหรอ ปีใหม่ปีนี้บอกว่าจะรวยขึ้นไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมคุณเริ่มปีก็ไม่มีวินัยทางการเงินเหรอ อย่าฟุ่มเฟือยในวันที่ทุกอย่างมันแพงขึ้น กับสิ่งที่มันไม่จำเป็น กับรูปที่เดี๋ยวคนก็จะลืม กับความอิจฉาที่กินไม่ได้จริงๆเอาเวลานี้เก็บเงินดีกว่าต้องเสี่ยงสิชีวิตไม่เกี่ยวความเสี่ยงคุณว่าคุณไม่เสี่ยงคุณจะมีไมค์เหรอไม่มีเสี่ยงจะมีไฟเหรอไม่มีเสี่ยงจะมี
ให้องค์กรโต
กล้องเหรอไม่มีเสี่ยงจะมีคอนเทนต์เหรอไม่มีเสี่ยงจะมี TikTok เหรอคุณต้องเสี่ยงทุกอย่างมันมาจากความเสี่ยงหมดถ้าไม่กล้าเสี่ยงก็อยู่ในกรอบ
เพราะมันเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแต่เราบ้าและอยากที่จะทำมันมันก็เลยเกิดขึ้นมา
ต้องเสี่ยงให้ได้ครับไม่เสี่ยงคืออะไรครับหลับนอนกินขี้หลับนอนกินขี้อย่างเงี้ยเนี่ยคือไม่เสี่ยงอยู่ในกรอบ แต่เสี่ยงเนี่ยคุณถึงสามารถสร้างความเป็นจริงที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนได้ It's the only way.
ครับ
It's the only way. มันเป็นวิธีเดียวเท่านั้น อยู่ในกรอบไม่สามารถสร้างนวัตกรรมได้ ต้องเสี่ยงถึงสามารถสร้างนวัตกรรมได้ อยากเปลี่ยนแปลงประเทศใช่ไหม ต้องเสี่ยง ไม่เสี่ยงไม่เปลี่ยน
ครับ
สังคมของเราพยายามทำให้เราแบบอะไรก็ไม่กล้าหมดอะ
อืม
เริ่มธุรกิจก็ไม่กล้าลงทุนก็ไม่กล้าอันนี้ก็มีความเสี่ยงอันนี้ก็มีความเสี่ยงทำให้เราอยู่ในกรอบอะ
อืม
ระหว่างที่โลกมันไปสู่ Data Center AI รถขับเองได้เรายังอยู่ในกรอบอะแล้วเราจะไปตามทันโลกได้ไงอะ
อืม
ใช่ไหมครับผมอยากให้มีความกล้ามากขึ้นอะมีความกล้าหน่อยจริงๆนะ
อืม
เราจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศเอกชนถึงมีโอกาสในการส่งออกต่างประเทศสู้ต่างประเทศได้เราต้องกล้าหน่อยนะเว้ย
อืม อืม อืม
จริงๆนั่นคือเหตุผลที่ผมมาที่นี่นะคือผมอยากให้ทุกคนกล้ามากขึ้นอ่ะ That's the key here
จริงๆความฝันที่คุณมีอยู่ในใจไอ้สิ่งที่คุณรู้สึกว่าไอ้ชีวิตนี้อยากจะลองสักรอบหนึ่งผมบอกคุณอย่างหนึ่งนะครับ บางทีลองสักรอบหนึ่งอะไม่จำเป็นต้องสำเร็จก็ได้ ถ้าคุณลองแล้วมันล้มเหลวอย่างน้อยก่อนตายบอกกับตัวเองว่าอย่างน้อยกูได้ลอง อย่างน้อยยูพยายามที่สุดแล้ว แล้วมันทำไม่ได้ อย่างน้อยคุณมีคำตอบอะ แต่ผมไม่อยากให้คุณ จากโลกนี้ไปโดยที่บอกกับตัวเองว่าแบบ แม่งทำไมวันนั้นไม่ลองดูวะ ทำไมวันนั้น ไม่ลองทำสิ่งนี้วะ ทำไมวันนั้นมีโอกาสนี้ไม่ลาออกจากงานนี้ไปคว้าสิ่งนั้นวะ ผมไม่อยากให้คุณรู้สึกอย่างนั้นเลย ผมอยากให้คุณมีความกล้าในการทำสิ่งตัวเองกลัวทุกวันครับ แล้วหากวันนี้คุณมีการตัดสินใจอันหนึ่งสองอันสามอันสี่อัน ที่มันตัดสินใจได้ยากมากๆลองถามตัวเองครับว่า ถ้าอันไหนไม่ได้ทำจะเสียดายมากกว่ากัน อันนั้นแหละคือสิ่งที่คุณทำ